เรื่องย่อละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้า ตอนที่ 5 ออกอากาศทางช่อง 7 HD วันที่ 25 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564
ละครรีรัน ล่ารักสุดขอบฟ้า ประจำค่ำคืนวันเสาร์วันที่ 25 เดือนกันยายน 2564 นี้ นำเสนอให้ได้รับชมกันต่อ เป็นตอนที่ 5 เนื้อหาโดยย่อของละครในตอนนี้นั้นถึงตอนที่คมิน นำแสดงโดย เวีย ศุกลวัฒน์ได้กราบทูลเชิญเจ้าชายมาคี นำแสดงโดย หลุยส์ เฮตซัน องค์รัชทายาทแห่งประเทศรายา มาเยือนประเทศไทย โดยมีสาเหตุสำคัญ2ประการคือ เพื่อสร้างสัมพันธภาพอันดีกับประเทศไทย พร้อมทั้งถือโอกาสนี้มาดูตัวมัทนา นำแสดงโดย มีน พีชยา ว่าที่คู่หมั้นของเขาในคราวเดียวกัน
ฝ่ายเจ้าชายมาคีเองนั้นก็กำลังนึกเบื่อเบื่อกับการเที่ยวเล่นที่ประเทศรายา ดังนั้นเมื่อได้รับคำกราบบังคมทูลเชิญจากคามินจึงได้ตอบรับ และเสด็จนิวัตมายังประเทศไทยพร้อมกับโภคิน นำแสดงโดย X ทิตินัน ทันทีที่เจ้าชายมาคีและโภคินมาถึงกรุงเทพ คามินเองก็ได้พาทั้งคู่ไปยังที่พัก โดยที่ทั้งหมดหารู้ไม่ว่านายพลวิทูล นำแสดงโดย โอ ฐาปกรณ์ นั้นได้แอบส่งทหารมือเอกของเขาอย่างสุเทษ นำแสดงโดย เอ อรุชา ตามเจ้าชายมาคีไปกรุงเทพอย่างลับๆเพื่อไปสืบหาข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเจ้าชาย
เรื่องราวของละครจะเป็นเช่นไร ต้องติดตามชม ลิงก์ชมย้อนหลังอยู่ใต้คลิปแล้วครับ
ขอบพระคุณแหล่งข้อมูล ช่อง 7 HD และละคร.กูทิว